สโบโรบอทคำนวณสถิติบอลด้วยระบบ เอ ไอ แม่นยำปลอดภัยไม่ต้องนั่งเฝ้า แอดไลน์ได้ที่ แอท สโบโรบอท หรือศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้ ถ้าสมัครแล้วนะครับบอกว่ามาจากชายผู้บ้าคลั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ bye bye แมนเชสเตอร์โซชาพาครอบครัวบินกลับนอร์เวย์โอ้ยกูดึกวาซีล่าออก กลับบ้านเกิดเมืองนอนโอเลกุนนาร์โซชานะครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเก็บข้าวของออกเดินทางบินกลับบ้านเกิดเมืองนอนแล้ว หลังคุมทีมลงเล่นในเกมลีกนัดล่าสุดแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้คาถิ่น สองศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ โอ้ยกลับด้วยรอยยิ้มนะครับ ยิ้มหวานทีเดียวหวานเจี๊ยบแม้กุนซือชาวนอร์เวย์นะครับจะถูกจับตามองถึงอนาคตอย่างหนัก เนื่องจากเขาคุมทีมได้อย่างย่ำแย่ และสื่อบางสำนักถึงกับรายงานมาว่าเบรนแดน โรเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้ก็ตกปากรับคำที่จะย้ายมารับงานกับปีศาจแดงในซีซั่นหน้า แต่ทีมดังแห่งถิ่นโรงละครแห่งความฝันยืนยันชัดเจนเช่นเดิมว่าไม่มีแผนการเปลี่ยนตัวนายใหญ่ กระทั่งล่าสุดนะครับเมื่อวันจันทร์ที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาโซชาถูกจับภาพได้ว่าได้หอบสัมภาระพลุงพรังเดินทางไปที่ท่าอากาศยานเมืองแมนเชสเตอร์ร่วมกับซิลเย่ภรรยาและอิลิยัสกับโนอาลูกชายทั้งสองคนของเขาในช่วงบ่ายเพื่อขึ้นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวกลับสู่นอร์เวย์บ้านเกิดนะฮะอย่างไรก็ดีนะครับเป็นที่เปิดเผยกันว่าขาเก้าอี้นายใหญ่ปีศาจแดงของกุนซือในวัย สี่สิบแปด ปียังแข็งแรงดีอยู่เนื่องจากเขาบินกลับไปพักผ่อนภูมิลำเนาที่บ้านเกิดเมืองนอนที่เมืองคริสเตนซุนเท่านั้นเองนะครับในระหว่างที่ไม่มีโปรแกรมคุมทีมลงสนามเนื่องจากเป็นช่วงหลีกทางให้กับทีมชาติฟาดแข่งกันด้วยเหตุผลนี้นะครับอดีตหัวหอกซุปเปอร์ซับจะบินกลับมาคุมทีมตามเดิมในเกมพรีเมียร์ลีกนัดต่อไปที่แมนเชสเตอร์จะบุกไปเยือนวัตฟอร์ดในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้นะครับ ช็อกซีนีมานักข่าวดังยันแมนยูไม่เคยทาบทามกุนซือใหม่สักคน บอร์ดยังหนุนโอเลกุนนาร์โซชา ความจริงก็คือความจริงนะครับฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวคนดังออกโรงยืนยันหนักแน่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่เคยติดต่อทาบทามผู้จัดการทีมคนไหนเลยทั้งนั้นนะครับแม้พวกเขาจะถูกลือกับยอดกุนซือหลายต่อหลายคนในระหว่างที่สโมสรมีผลงานที่ย่ำแย่ ทีมจากโรงละครแห่งความฝันตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทั้งอันโตนิโอคอนเต้เซเดนซีดานเอริกเทนฮากและมาริชิโอโปเปชิโนเมื่ออยู่ในลิสต์ที่พวกเขาต้องการได้ตัวมาคุมทีมแทนโอเลกุนนาร์โซชาซึ่งนับวันนะครับมีแต่จะพาทีมตกต่ำลงทุกที โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจบเกมที่แพ้แมนซิตี้คาบ้าน สองศูนย์ โดยปีศาจแดงก็ถูกแฉว่าได้ไปทาบเบรนแดน โรเจอร์ย้ายมาคุมบังเหียนในซีซั่นหน้าเนื่องจากเจ้านายใหญ่ทีมเลสเตอร์ซิตี้ตกปากรับคำกับผู้บริหารของสังเวียนข้างโอลด์แทรฟฟอร์ดเรียบร้อยแล้วอย่างไรก็ดีนะครับโรมาโนกูรูข่าวชื่อดังนะฮะซึ่งได้การยอมรับในด้านข้อมูลที่น่าเชื่อถือก็ได้จัดแจงออกโรงทวีตเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาว่า ปีศาจแดงไม่เคยติดต่อไปหากุนซือคนไหนเลยที่ตกเป็นข่าวด้วยเลยสักคนเนื่องจากยังต้องการให้การสนับสนุนโอเลกุนนาร์โซชาเช่นเดิม สามวันหลังจบเกมดาร์บี้แมตช์ไม่มีการติดต่อระหว่างบอร์ดบริหารแมนยูและผู้จัดการทีมคนอื่นไม่มีการคุยกัน โอเลกุนนาร์โซชายังคงได้รับการสนับสนุนจากบอร์ดบริหารส่วนใหญ่โจเอเกลเซอร์เป็นคนเดียวที่สามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นี้ได้แต่ยังไม่มีสัญญาณใดๆอะไรทั้งนั้นครับ แมนยูร่วงเยอะอันดับพรีเมียร์ลีกหากไร้ วี เอ อาร์ ผีอันดับร่วง ถ้าหากพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ไม่มี วี เอ อาร์ จนทำให้ไม่เกิดการเปลี่ยนคำตัดสินทั้งที่เป็นผลดีและผลเสียต่อทีมต่างๆแล้วนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะกระเด็นจากอันดับหกไปอยู่อันดับที่เก้าเลยทีเดียวส่วนจ่าฝูงก็ยังคงเป็นเชลซีเหมือนเดิม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะร่วงไปอยู่อันดับที่เก้าของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ถ้าหากไม่มีการใช้ วี เอ อาร์ เปลี่ยนคำตัดสินในจังหวะต่างๆจนถึงณตอนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ทำผลงานในช่วงต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ได้มาผิดหวังสุดๆเมื่อเปรียบเทียบกับขุมกำลังที่พวกเขามีโดยทีมของกุนซือโอเลกุนนาร์โซชาแพ้ในลีกไปแล้วถึงสี่เกมจากการลงเล่นในลีกสิบเอ็ดนัดพร้อมกับอยู่อันดับที่หกของตารางคะแนนหลังจากที่เก็บได้สิบเจ็ดแต้มอย่างไรก็ตามถ้าหากสมมติไม่มี วี เอ อาร์ จนทำให้ไม่เกิดการเปลี่ยนคำตัดสินภายในจังหวะที่เป็นประโยชน์และจังหวะที่เสียประโยชน์แล้วแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะมีแต้มเหลือแค่สิบหกคะแนนซึ่งแม้จะน้อยกว่าในความเป็นจริงเพียงแค่หนึ่งแต้มแต่อันดับของพวกเขาจะร่วงไปเยอะมากเลยทีเดียว สำหรับอันดับหนึ่งก็ยังคงเป็นของเชลซีเหมือนเดิมและแต้มของพวกเขาจะเพิ่มจากความเป็นจริงสองคะแนนด้วยซ้ำขณะที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดจะขยับจากอันดับสามมาอยู่ที่สองส่วนลิเวอร์พูลจะเปลี่ยนจากอันดับสี่ในความเป็นจริงมาเป็นอันดับที่สามในขณะเดียวกันแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งอยู่อันดับที่สองในความเป็นจริงนั้นจะตกไปอยู่อันดับที่สี่ท่านี้ทีมที่มีผลงานที่ดีขึ้นจากความเป็นจริงมากที่สุดหากไม่มี วี เอ อาร์ ก็คือเอเวอร์ตันที่อันดับจะดีขึ้นถึงหกอันดับแต่ในทางกลับกันไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนจะเป็นทีมอันดับร่วงไปเยอะที่สุด จากการหล่นไปถึงหกอันดับด้วยกันนะครับ ไร้บ็อกบาได้เวลาดอนนี่ซันโชโฉมหน้าแมนยู สี่ สอง สาม หนึ่ง หลังพ้นเบรกทีมชาติแผนผีหลังเบรกทีมชาติและแล้วปอบบานะครับสตาร์ทีมชาติฝรั่งเศสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการบาดเจ็บขณะซ้อมกับทีมเมืองน้ำหอมยิ่งไปกว่านั้นข่าวได้แจ้งว่าพ่อแข้งผิวสีใจให้หน้าหายตาไปจนจบปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนื่องจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาซึ่งต้องใช้เวลาเยียวยานานกว่าสองเดือน จึงไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันเป็นข่าวร้ายของปีศาจแดงโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับกุนซือของโอเลกุนนาร์โซชาซึ่งก็รีร้อนจนไม่รู้ว่าจะร้อนยังไงอีกแล้ว โดยสื่อเมืองน้ำหอมนะครับเปิดเผยว่าปอบาจะร้างสนามไปราวสิบสัปดาห์ มันจึงจะทำให้เขาหมดสิทธิ์กลับมารับใช้ต้นสังกัดหลังพ้นโทษแบนสามเกมจากการได้รับใบแดงนะฮะในเกมแพ้ลิเวอร์พูลยับเยิน ห้าศูนย์ และแน่นอนว่าทีมชาติฝรั่งเศสจะปราศจากกองกลางจอมแฟชั่นในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกทั้งสองนัดที่จะบู๊กับคาซัคสถานและฟินแลนด์ หากทุกอย่างเป็นไปตามที่มีการกะเกณฑ์กันนะฮะป็อกบาน่าจะกลับมาลงสนามได้ในเดือนมกราคมปีหน้าซึ่งเป็นเวลาที่อดีตมิดฟิลด์ทีมยูเวนตุสสามารถเจรจาสโมสรอื่นล่วงหน้าก่อนที่จะย้ายสังกัดแบบไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์หากเขายังไม่คิดต่อสัญญาฉบับใหม่กับโอลด์แทรฟฟอร์ด จะซะอย่างไรก็ตามนะครับในกรณีนี้แมนเชสเตอร์จะไม่มีสตาร์เฟรนช์แมนหลังพ้นช่วงเบรกทีมชาติแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวก็เชื่อว่าโซชาจะจัดลูกทีมลงบู๊ภายใต้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ดังนี้ เริ่มต้นที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูเป็นดาบิด เด เคอาท่ามกลางปัญหาสารพัดของปีศาจแดงในทวันทีมชาติสเปนแทบไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยนะครับต่อความผิดพลาดของสโมสรในสังเวียนแข้งแม้จะเก็บคลีนชีทได้แค่สองหนในศึกพรีเมียร์ลีกแต่เขาก็เป็นที่พึ่งพาของทีมได้และสมควรแล้วที่จะยึดตำแหน่งมือหนึ่งต่อไปโดยที่ดีนเฮนเดอร์สันไม่อาจปริปากบ่นได้เลย ต่อไปเป็นตำแหน่งกองหลังประกอบไปด้วยอารอนวานปิสกา ราฟาเอลวาราน แฮร์รี่แม็กไกวร์ ลุคชอ แม้ใน สองสาม เกมหลังนะครับแมนเชสเตอร์จะหันมาเล่นในระบบหลังสามซึ่งช่วยลดการเสียประตูได้อย่างมีนัยสำคัญแต่ในทางกลับกันมันก็ทำให้พวกเขาส่งบอลเข้ากรอบแค่หนเดียวเท่านั้นในเกมที่แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้คาลัง สองศูนย์ เมื่อเป็นเช่นนี้นะครับการกลับมาบู๊ในระบบแบ็กโฟร์หลังพ้นช่วงพักเบรกทีมชาติไปน่าจะตอบโจทย์สำหรับปีศาจแดงมากกว่าโดยเฉพาะหากทุกคนฟิตสมบูรณ์โซชาน่าจะเลือกใช้งานอารอนวานปิสกา ราฟาเอลวาราน แม็กไกวร์และลุคชอแน่นอนว่าวานปิสกาแม็กไกวร์ตลอดจนลุคชอถูกโจมตียับถึงผลงานในสนามภายใต้ระบบหลังสามแต่ทั้งหมดน่าจะกลับมาเล่นได้อย่างสบายใจมากขึ้นภายใต้ระบบที่พวกเขาคุ้นเคย ขยับไปที่แผงกองกลางสกอตต์แม็กโทมิเน่ ดานนี่ฟานเดเบก จาดันซันโช บรูโน่ เฟอร์นันส์ มาคัส แรดฟอร์ด เมื่อหันกลับมาใช้ระบบแผงแบ็กโฟร์แมนเชสเตอร์ก็น่าจะได้ลงเล่นในสไตล์การเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ที่พวกเขาถนัดอีกรอบยิ่งไปกว่านั้นไหนๆปอบมาต้องร้างสนามไประยะหนึ่งโซชาก็ไม่น่าจะใจจืดใจดำกับดอนนี่ฟานเดเบกอีกต่อไป เท่าที่ผ่านมาเฟสกับสกอตต์แม็กโทมิเน่ได้จับคู่ลงเล่นด้วยกันในแผงกองกลางตลอดแต่อย่างที่เห็นกันว่าผลงานของทั้งสองคนยังไม่ดีพอ โดยกุนซือชาวนอร์เวย์จึงสมควรที่จะต้องเปลี่ยนให้นักเตะชาวฮอลแลนด์คนนี้ได้ลงสนามบ้างเพื่อให้เขาได้สำแดงเดชศักยภาพที่แท้จริงออกมาสักทีขณะเดียวกันโซชาก็ควรใช้บริการซันโชลงเล่นเป็นปีกขวาขณะที่รัชฟอร์ดรับบทกระชักเล็กเลื้อยทางด้านซ้ายโดยมีบรูโน่ ฟรานส์บัญชาเกมอยู่ตรงกลาง เรามาดูตำแหน่งแดนหน้า มีคริสเตียโนโรนัลโดแทบไม่มีโอกาสกระดิกตัวเลยในเกมที่แพ้แมนซิตี้ฉะนั้นแล้วปีศาจแดงจึงจำเป็นจะต้องมีนักเตะคอยป้อนบอลเข้ากรอบเขตโทษให้กับกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสเผด็จศึกซึ่งเป็นสิ่งที่เขาช่ำชองมากที่สุดและอย่างที่เห็นกันในเกมที่บู๊กับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ว่าระบบ สาม ห้า สอง ในเกมดวลกับทีมระดับบิ๊กทีมนั้นมันตัดทอนประสิทธิภาพของโรนัลโดโดยใช่เหตุและมันก็ไม่ work ด้วยสำหรับแมนยูอย่างไรก็ดีถ้าหากซานโช เฟอร์นันด์สและรัชฟอร์ดสามารถแผลงฤทธิ์ได้อย่างเต็มที่สตาร์เลือดไฟทองก็จะมีโอกาสสอยตะข่ายฝ่ายตรงข้ามมากขึ้นไปด้วยนะฮะ นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบ พฤศจิกายนนะครับ